สวัสดีค่ะ ชีวิตติดเกาะบายความค่ะ มาเจอกับยายมารีตอนมืดๆค่ะ ใกล้จะมืดแล้ว ยายมารีจะพามาจับปูค่ะวันนี้ทุกคนต้องมาตอนเย็นค่ะทุกคน ก็เลยมามืดหน่อยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนแต่โจแกก็จะทำแบบนี้ค่ะทุกคน การมาจับปูที่นี่มันปูเหมือนปูที่เราจะไปใส่ส้มตำค่ะปูเล็กๆแต่โจแกก็จะขุดแบบนี้ค่ะ ขุดให้มันเป็นหลุมแล้วก็เอาไอ้กระถางเหมือนกระถางต้นไม้ค่ะใส่แล้วแกก็จะทำแบบนี้ That's the two of them. Take out one and that's the two of them together.
Is it?
Yeah. Yeah, where the one we there. แกก็จะทำแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็จะเอาถมทรายไว้ อันนี้เป็นทรายค่ะทุกคนแต่เป็นทรายดำที่นี่มันจะมีทั้งทรายดำทรายขาวค่ะทุกคนแกก็จะทำแบบนี้
Yeah, I'm gonna.
นี่ค่ะทุกคนก็จะมืดๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วค่ะต้องมาตอนเย็นค่ะทุกคนเพราะว่าถ้ามากลางวันปูมันยังไม่ออกมาค่ะต้องมาตอนเย็นๆกลางคืนต้องมาทำแบบนี้ค่ะทุกคน
Stick. What a big one.
แกก็จะทำเครื่องหมายไว้แบบนี้ค่ะทุกคน
Yeah.
หมายไว้นี่ก็จะเป็นทะเลค่ะทุกคน เป็นทะเล มาจับที่ทะเลค่ะทุกคนก็จะมืดๆหน่อยค่ะทุกคนแต่โจก็จะไปต่อค่ะทุกคน ก็จะมืดๆหน่อยนะคะทุกคน
Good place.
กลางคืนที่นี่จะสวยค่ะทุกคนนี่ก็ติดนี่ก็เป็นทะเลทุกคนแต่โจแกยังใช้มือขุดเอา ลืมมาที่ขุดมา เห็นปูแล้วค่ะทุกคน เนี่ยปูก็จะเป็นประมาณนี้นะ Turn over other side เนี่ย The body นะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนปูไว้ดองส้มตำค่ะ เห็นแล้วตัวหนึ่งโอเคค่ะ นี่ค่ะปูลงไปแล้วสองตัวค่ะทุกคน เนี่ยปูก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ปูไว้ดองส้มตำเนาะโอเคมาดูเลยค่ะว่ายายมะลิกับตาโจจะ ได้เยอะหรือเปล่า
Got two crab that we caught.
ค่ะ
So hopefully they stay in there. If not, good luck to them. This is Inarajan Bay.
มืดๆค่ะทุกคน เขาจะออกมาตอนเย็นๆ I have already put inside the bucket. Let me carry them. Carry for you. ด้วยค่ะทุกคน อันนี้ก็ได้มาตัวหนึ่งค่ะทุกคนเนี่ย จับไปเรื่อยๆ ไม้มาทำเครื่องหมายไว้ค่ะทุกคน
Huh?
That one. Wow, that's a big one. นี่ค่ะทุกคน เดินไปด้วยแล้วก็จับไปด้วยอย่าดราม่านะคะ ทุกคนเขาเกิดมาเป็นอาหารของเราค่ะทุกคน
A little like so. Like this.
The bottom on the bottom. There. เอมิลี่กับตาจูไม่ได้จับนานแล้วค่ะ เพิ่งมา รู้สึกจะ เป็น
Put it here.
ปี2 ปีแล้ว Yeah, it's over here. Look like salad over here.
Huh?
Yeah. นี่ค่ะทุกคนพอเสร็จแล้วแกก็จะเอาปลากระป๋องอ่ะใส่ไว้สักนิดนึงค่ะทุกคนเดี๋ยวแกก็จะเอาปลากระป๋องใส่ไว้ค่ะทุกคน
Yeah.
ให้พอมันมีกลิ่นค่ะทุกคน ให้พอมีกลิ่นแล้วก็ปูมันก็จะลงมาค่ะทุกคน
You want me to put the sardine on?
Yeah, this one one and then this one the second. ของอะไรนี่นี่ปลากระป๋องค่ะทุกคนแกก็จะใส่น้ำหนึ่งพอให้มันได้กลิ่น
Enough, right?
Yeah, not too much.
Let's do.
Yeah. ดูกันเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนไกลเหมือนกันค่ะเดินเดินมาเจอก็จับไปด้วย ในนี้มีแล้วสามตัว
That's what.
Number four, number five. โอเคค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูว่ายายมะลิกับตาโจจะได้เยอะไหม ก็จะทำประมาณนี้ค่ะทุกคน ตาโจแกก็จับอีกได้อีกแล้วตัวหนึ่งทุกคน เดินมาก็จับไปด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ช่วงที่รอปูนะคะ ยายมะลิกับตาโจก็จะใส่ปูไว้แบบนั้นค่ะ ประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคน ถึงจะไปยกเอาปูเนาะ ระหว่างที่รอปูก็ยายมะลิกับตาโจก็จะมาตกปลาค่ะ ตรงนี้เป็นน้ำจืดค่ะทุกคน ที่ยายมะลิกับตาโจไปใส่ปูนั้นเป็นน้ำเค็ม อาจจะเป็นน้ำจืดค่ะ น้ำจืดกับน้ำเค็มก็จะอยู่ใกล้ๆกัน ที่นี่จะมีปลาดุกค่ะทุกคน ยายมะลิกับตาโจก็ช่วงระหว่างรอปูก็จะมาตกปลาดุกก่อน อันนี้จะเป็นสะพานค่ะทุกคน สะพานก็จะมีรถวิ่งผ่าน จะมีรถวิ่งผ่าน ยายมะลิกับตาโจก็จะมาตกปลาดุกตรงนี้ประจำค่ะทุกคน ดูนะคะว่าวันนี้จะได้ปลาดุกหรือจะได้ปูหรือเปล่านะคะ ทุกคนมาลุ้นกันค่ะ ทุกคนว่าจะได้อะไรวันนี้แต่โจแกก็กำลังเนาะ เราก็มาตกกลางคืนถึงจะได้ ถ้ากลางวันเขาไม่ออกมาค่ะทุกคน ต้องมาเย็นๆหรือมากลางคืน บรรยากาศก็ดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนไม่ตก ลมเย็นสบาย แกก็เหยื่อของแกค่ะทุกคน นี่เหยื่อของแกจ้ะ เหยื่อ ก็ชอบกินเหมือนกัน ใช้เป็นหมูกระป๋องแทน นี่ค่ะเหยื่อของแกก็จะมี นี่ก็เครื่องมือของแกที่จะมาตกค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน แกก็กำลังจะเตรียมเบ็ดของแก แกก็จะมัดของแก มัดแล้วแกกำลังจะเตรียมค่ะทุกคน แกกำลังจะเตรียม
I think I'm gonna use that dish that's in here.
You have the tuna too?
I don't know if that's that. What is this?
You have okra.
Oh yeah, this.
That's too big, I think.
What is that?
It's too high.
This is cook. Yeah, this is cook.
I don't know why together with your bag. I don't know.
No.
It's too big.
No, I mean they'll eat it.
I know that, but
No, they'll <laughs> trust me. It might not be too big for them.
Have to put with the, yeah, the bone. แกมีปลาด้วยค่ะทุกคนแกก็จะใช้ปลากับปลาทูก่อนเป็นเหยื่อเนาะปลาทูแกใช้ปลาทูก่อนเป็นเหยื่อ
Where do you go?
แกก็จะหย่อนลงไปข้างล่าง เสร็จแล้วแกก็จะหย่อนลงไปข้างล่างนี่ค่ะทุกคนแกเริ่มหย่อนลงไปแล้วค่ะทุกคนเห็นหรือเปล่าคะทุกคนจะมืดๆหน่อย
Aw. <laughs> Look at this fat man.
ปลาแกก็
He's sick.
หลุดออกจากเบ็ดแล้วค่ะ <laughs> ปลาไม่อยู่กับเบ็ดแล้ว
We could have used this for the cut it up, you know, for the we could have used that for the
I don't know. แกก็จะหย่อนลงไปแล้วค่ะทุกคนโอเคมาดูกันค่ะว่าตาโจจะได้ปลาดุกหรือเปล่าคะทุกคนตอนนี้แกก็หย่อนลงไปแล้วค่ะโอเคค่ะมารอดูกันค่ะว่าตาโจจะได้ปลาดุกหรือเปล่าคะทุกคนหย่อนลงไปแล้วค่ะลงไปแล้วเบ็ดแกก็อยู่ในน้ำแล้วค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนแล้วปูก็จะลงไปแบบนี้ค่ะทุกคน
Yeah, we caught some, but not a lot this time. Somebody else is also catching it. I can't believe it. I thought we were the only one.
โอเค
Okay.
โอเคก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนแต่ก็ได้เยอะอยู่ค่ะทุกคนโอเคไปดูอันต่อไปเลยค่ะ จะมืดนิดนึง โอเคค่ะทุกคนอันนี้กระบอกนี้ได้หลายตัวอยู่ค่ะทุก คน
There's more. These are better buckets.
นี่ได้หลายตัวอยู่ค่ะ โอเคค่ะ ไปดูหนึ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้กระบอกนี้ก็ได้หลายตัวอยู่ค่ะทุกคน โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนได้เยอะอยู่ค่ะเนี่ยก็ปูค่ะปู ก็คล้ายๆปูบ้านเรานี่แหละค่ะแต่เป็นปูทะเล นี่ก็ได้เยอะอยู่ค่ะอย่าดราม่านะคะทุกคนเขาเป็นอาหารของเราค่ะ โอเคค่ะ มาถึงบ้านโจก็จะเอาน้ำฉีดแล้วค่ะทุกคน โจก็จะล้าง น้ำค่ะทุกคนให้เราล้างพวกทรายพวกอะไรออกทุกคน โจก็จะล้าง
Did we transfer it to another bucket or?
ปูหนีบมือตาโจกันทุกคน <laughs> ปูหนีบมือไม่ยอมปล่อย
Ah, more bite. Stupid.
นี่ค่ะทุกคนมาถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ตาโจก็ล้างปูค่ะ ล้างปูเสร็จแล้ว ก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะทุกคนเนี่ย ได้เยอะ
That bite hard. <laughs>
ค่ะทุกคน ตอนนี้ยายมะลิกับตาโจก็มาถึงบ้านแล้วค่ะไปจับปู ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
And please subscribe.
And กดกระดิ่ง
And God bless you all. Buddha bless you. Everybody bless you.
โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะที่ดูวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ